ฮัลโหล Lifestyle by somsa นะคะ Lifestyle Lifestyle by somsa จะมีเทคนิคนะคะ เทคนิคมาบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าวิธีย้อมผมอะค่ะ อันนี้อันนี้เกิดจากตัวเองสัมผัสตัวเองแล้วนะคะ สมมุติว่า วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับดีๆค่ะ ซึ่งช่างซ่าก็ เพิ่งเคยเพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ อันนี้เกิดจากเราทดลองจากตัวเราเองแล้วนะคะ อันเวลาเราย้อมผมอะแล้วแล้วมันชอบมาติดตรงหูตรงตรงไหนอะค่ะ เวลาเราย้อมย้อมเองหรือให้คนอื่นย้อมให้อะบางทีมันจะมีเลอะนะคะเลอะตรงตีนหูหรือตรงเนื้ออะไรเงี้ยค่ะ ง่ายๆนะคะ ให้เอา ถ้าพูดถึงอ่าช่วงที่เราย้อมอยู่อะค่ะ ย้อมอยู่ประมาณห้าถึงสิบนาทีอะค่ะ อย่าปล่อยให้นานนะคะ ถ้าพูดถึงอะ อย่าปล่อยให้นานนะคะ ให้เอาสำลีสำอ่าสมมุติว่ายาย้อมผมอะ ยาย้อมผมเขาจะมีสองแบบอย่างนี้นะคะ อันนี้คือย้อม อันนี้คือน้ำยาที่กลัดกัด น้ำยาย้อมกับน้ำยากัดสีนะคะ ใช้เวลาสมมุติว่ามันเลอะนะคะ ช่วงที่เราเช็คแล้วหลังจากย้อมแล้วนะคะ ไม่ใช่ปล่อยเป็นชั่วโมงนะ แล้วค่อยไปล้างออกพร้อมกับที่จะมาเช็ดมันก็จะยากนะคะ แต่ก็ออกเหมือนกันค่ะ แต่ทีนี้ช่างซ่าจะมีเทคนิคนะคะ อันนี้คือลองลองตัวเองนั่นแหละ คือร้านเสริมสวยมันไปยากอะค่ะ ก็เลยย้อมเอง อ่าติดโคนขาวอะไรเงี้ยค่ะ ตรงไหนอันนี้เราก็แก่แล้วเนาะแต่จะบอกเทคนิคนะคะ บอกเทคนิค ทีนี้ อัน มันมันเลอะตรงตรงมาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็หูสองหูนี่แหละ แล้วทีนี้ช่างซ่าก็ ตอนแรกๆช่างซ่าก็ เช็ดเช็ดมันก็ไม่ออกนะคะ ทีนี้ช่างซ่าก็เลยคิดยังไงก็ไม่รู้ก็เลยเอาเอาตัวกัดสีนี่แหละค่ะ ตัวกัดสีนะคะ ไม่ใช่ยาย้อม แล้วก็ซุปน้ำสำลีนะคะ แล้วก็มาเช็ดตรงหูตรงตรงตรงที่ตรงที่อ่า ตรงที่มันใกล้มือที่สุดอะค่ะ เช็ดออกนะคะ ให้หลังจากที่เราย้อมไปจนทั่วแล้วให้เรามาเช็คว่าตรงไหนเลอะนะคะ อันนี้อย่าปล่อยให้เป็นชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันจะขัดยากสักหน่อย เพราะว่าอ่ามันได้ซึมเข้าไปในในเนื้อลึกแล้วค่ะ อันนี้คือบอกเทคนิคนะคะ ประมาณหลังจากเราย้อมเสร็จแล้วดูทั่วแล้วก็เช็คว่าเลอะตรงไหนรีบเช็ดเลยนะคะ เช็ดออกค่ะ เอาอันเนี้ยชุบน้ำไอเนี้ย อะไรนะเขาเรียกอะ เนี่ย นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้เนื้อมันกับมันนี่แหละค่ะเช็ดออกเนี่ยเอาตัวนี้นะคะอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นจะเป็นคู่กันนะคะทุกยี่ห้อนะคะหมายถึงทุกยี่ห้อค่ะมันจะมีถ้ามีสองตัวนี้ให้เลือกตัวหนึ่งนะคะที่มาเช็ดออกที่รอยเปื้อนนะคะ อ่าออกค่ะออกออกชัวร์เลยค่ะ เพราะว่าช่างซ่าทำแล้วนะเลอะมาหมดเลยเมื่อเช้านี้ช่างซ่าปิดโคนนิดนึงอ่ะ นะคะ อันนี้คือบอกเคล็ดลับนะคะให้ ถ้าสมมติว่าเราย้อมไปแล้วมันไปปาดตรงไหนไปติดตรงไหนน่ะให้เอาสำลีชุบ ชุบน้ำมาเนี่ยเช็ดออกเลยค่ะออกออกออกดีมากนะคะแต่อย่าปล่อยให้นานนะคะประมาณถ้าเราย้อมเสร็จสิบห้านาทีนั่นแหละเช็ดออกเลยนะคะเช็ดออกเลยแต่ถ้า ปล่อยไว้นานแล้วเราลืมเช็ดแต่คงไม่ลืมอะค่ะต้องเลอะตรงไหนก็รู้แล้วล่ะตอนย้อมอะทีนี้พอเราย้อมเสร็จเราไม่ปัดผมไปเปื้อนที่ไหนอีกเราก็เช็ดเลยค่ะ เช็ดออกนะคะ ออกค่ะ ออกค่ะแต่อย่าปล่อยไว้นานถ้าปล่อยไว้นานมันจะเช็ดยากแต่ก็ออกเหมือนกันแต่เช็ดยากนะคะจะเจ็บเวลาเรากดอะค่ะ เนี่ยแต่ถ้าสมมุติว่าเราย้อมเสร็จแล้วเรามาเช็คว่าตรงไหนที่มีรอยเปื้อนรีบเช็ดเลยค่ะ ง่ายๆนะคะอันนี้คือเทคนิคนะคะบอกวิธีค่ะช่างซ่าเพิ่งเจอเมื่อเช้านี่ค่ะหมายถึงเทคนิคนี้แต่ก่อนนี้ปล่อยให้เลอะหมายถึงแต่ก่อนเนาะ ย้อมผมปล่อยให้เลอะเลอะแล้วทีนี้ก็ไปหานู่นนี่นั่นมาขูดออกก็เจ็บซะเปล่าอะค่ะ ไปหาน้ำยาล้างเล็บหรืออะไรอะแต่อันนี้ตอบโจทย์ก่อนดีมากค่ะก็คือถ้าย้อมผมมันจะมีสองน้ำสองน้ำ เอ่อ เอาน้ำเนี้ยนะคะมาเช็ดใส่สำลีเช็ดเลยค่ะ ออกนะคะ ชัวร์ confirm ค่ะเพราะว่าทำแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยติดหูหมดเลย <laughs> เอาอันนี้เช็ดค่ะ แป๊บเดียวออก แต่ทีนี้มันสังเกตนะคะทำไมถึงว่าปล่อยไว้นานแล้วมันเช็ดยากนะคะมันมาติดที่มือติดที่มือคือเราลืมอะค่ะลืมล้างออกแล้วก็ไปทำอย่างอื่นทำสวนทำอะไรทีนี้ก็เลยเอาอ่ะน้ำยานี้มาเช็ดแต่ก็ใช้เวลานิดนึงอะค่ะแต่ก็ออกค่ะแต่ใช้เวลาเยอะแต่ถ้าจะใช้ก็แค่ อ่าย้อมเสร็จแล้วก็เช็คเช็คว่าตรงไหนนี่ก็รีบเช็ดเลยค่ะ ออกเร็วแล้วก็ดีด้วยไม่เจ็บผิวค่ะ นะคะขอบคุณมากมายค่ะยินดีที่แบ่งปันอีกแล้วนะคะ